จะสู้ให้ถึงที่สุดนะครับคดีนี้เพราะว่าผมก็ในฐานะ เป็นเอาครับเป็นเอา ผมเนาะ ครับตอนนี้เนาะ
ไม่ได้เตรียมแกไม่บอกว่า
บอกบอกแล้วผู้กอง
ตอนนี้มีการตั้งคณะ
ครับแล้วครับเรารายงานจะมาทำก่อน แล้วตรงนี้ไปทำ จะมาทำ พานักเรียน
ง่าย เวลาอย่างอันนี้ติดโคนเนาะ พัดจับให้พี่หน่อย
เดี๋ยวกู้ภัยกำลังมาครับประมาณ10
ตรวจลายมือหรือยัง เรา
ประตูหมู่บ้าน เจ้าของแกชี้ไปทางนั้น
120ได้118เพราะฉะนั้นกูเตรียมตัวครูคณิตศาสตร์คุณมา ครูแบบนั้นตัวนี้คือเขาห้องกันได้118คะแนน เอาไปแคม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 อย่างเดียวเลยแคมจัดแคมจัดจัดแคมจัดแคมจัดแคมจัด
คันขึ้นมามันก็สิเป็นสภาพนี้ เว้าแล้ว
ต้องปลอดภัย
แล้วก็เป็นไปบ่ได้ที่ลูกคอยสิเป็นบ้าลงไปผู้เดียวคันคนขึ้นมาหมดแล้ว มันสิลงไปหยังน้ำเพิ่นก็ย้าน นอกจากมีคนถีบเพิ่นลงไปอีกเท่านั้นล่ะ
คือเขายืนยันว่า น้องปอนว่ายน้ำมาเป็น แล้วก็อยู่ในน้ำก็บอกหมู่คอยเบิ่งแหน่
นั่นล่ะ
เชื่อว่าน้องปอนเสียชีวิตในน้ำ
ค่ะ
ขณะที่ทำกิจกรรม
แม่น เชื่อจั่งซั้นแหละ ให้ทางเจ้าหน้าที่ ดำเนินคดีดำเนินการ
ถึงที่สุด
ถึงที่สุด
ครับ อยากให้ ทั้งโรงเรียนเขารับผิดชอบตรงนี้เนี่ย
ก็ให้ครูที่รับผิดชอบลูกเสือก็ให้เพิ่นติดคุกไปซะ
แล้วตอนนั้นคุณครูควบคุมการฝึกอยู่ที่ไหนอยู่ห่างจากจุดที่ เล่นน้ำไหม
ไม่ครับ แต่ว่าก่อนมันจะมีช่วง ให้ไปล้างตัวเพราะว่าเปื้อนโคลนหลังจากทำกิจกรรมครับ ช่วงนั้นครูไม่ค่อยดูครับ แล้วผมก็รีบเหมือนกันก็เลยไม่ค่อยได้ดูครับ
คือเรารีบไปย้ายฐานที่อื่น
รีบเก็บฐานครับเพราะว่าจะได้กลับบ้านแล้วช่วงนั้นครับ
ประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ5 โมงกว่าๆครับ5 โมงสัก40ได้
ช่วงนั้นไม่ผิดสังเกตเลยว่าน้องปอนหายไปไม่มีเพื่อนถามหาหรอ
ไม่มีครับเพราะว่าเขาเป็นคนไปกลับตรงเวลาแบบเลิกเรียนปุ๊บเขาต้องอยู่บ้านอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาเป็นคนตรงเวลามากครับ ระหว่างนั้นคุณครู ก็นั่ง คล้ายๆนั่งสังสรรค์ครับ
อยู่บริเวณที่จัดกิจกรรมใช่ไหมบริเวณฐานใช่ไหม
ครับ ครับ
รอบสระ
ครับอยู่รอบๆสระครับ
มีผออยู่ด้วยไหมตอนนั้น
ผอ.ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับ
มีแต่คุณครูที่ควบคุมแต่ละฐาน
ครับ
คุณครูไม่ได้ตรวจเช็คนับจำนวนนักเรียนชื่อนักเรียนใช่ไหม
ครับไม่ได้ตรวจครับ
ก็คิดว่าน้องปอนก็เสียชีวิตในขณะที่ทำกิจกรรม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ